เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอน ปฐมบทแห่งหลักปรัชญา นับแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงขึ้นครองราชย์ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระองค์ทรงดำรงไว้ซึ่งธรรมทั้งปวง และทรงเปรียบประดุจแสงชัชวาลที่สาดส่อง นำการพัฒนาประเทศให้มั่นคง ยั่งยืน มาเป็นเวลาอันยาวนาน ด้วยพระปณิธานอันแกร่งกล้า ที่จะทรงเสียสละประโยชน์ส่วนพระองค์เพื่อพสกนิกรชาวไทย และทรงถือว่าทุกข์ของพสกนิกรคือทุกข์ของพระองค์ ดั่งพระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์ทรงตระหนักว่า ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมโดยพื้นฐาน และเป็นอาชีพหลักของประชาชนส่วนใหญ่ พระองค์จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน และศึกษาความเป็นอยู่ของพสกนิกร ในพื้นที่ชนบททุกภูมิภาค พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสภาพที่ทุรกันดาร และทรงรับทราบปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน ซึ่งนำไปสู่พระบรมราชวินิจฉัย ในปัญหา สาเหตุ และแนวทางแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมและมีประสิทธิผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยพระราชทานแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นการพัฒนาให้ประชาชนในชนบทมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งตนเองได้ อันเป็นการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง หลักการทรงงาน เป็นการดำเนินงานในลักษณะทางสายกลาง ที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัว และสามารถปฏิบัติได้จริง โดยทรงยึดเป็นหลักการในการพัฒนา ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สรุปได้ดังนี้ ประการแรก การพัฒนา ต้องเอาคนเป็นตัวตั้ง ยึดหลักผลประโยชน์ของประชาชน และยึดหลักความคุ้มค่ามากกว่าคุ้มทุน หรือขาดทุนคือกำไร ประการที่สอง ยึดหลักภูมิสังคมที่มีความแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคและท้องถิ่น ทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบและพัฒนาคน โดยสร้างความรู้ความเข้าใจแก่คนในพื้นที่ รวมทั้งข้าราชการต้องยึดหลัก เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เพื่อสามารถแก้ปัญหาและสอดรับกับความต้องการของประชาชน ประการที่สาม การพัฒนาต้องเริ่มจากการพึ่งตนเอง โดยรู้จักประมาณตน และดำเนินการด้วยความรอบคอบ และทำตามลำดับขั้น สร้างพื้นฐานความเป็นอยู่ของประชาชนและครอบครัว ให้พอมีพอกินพอใช้ก่อน แล้วจึงพัฒนาต่อไป การรวมกลุ่มช่วยเหลือ พึ่งพากัน และร่วมกันพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ แล้วจึงพัฒนาเครือข่าย เชื่อมโยงกับสังคมภายนอก เพื่อความพัฒนาก้าวหน้า อย่างยั่งยืนต่อไป ดังคำที่ทรงใช้ว่า ระเบิดจากข้างใน ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร